สวัสดีครับ ท่านผู้ชม และก็เพื่อนๆนะครับ ช่างใหม่ช่างเก่านะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็มี วิธีการดูแลรักษาปัตตะเลี่ยนนะครับ เพราะว่าปัตตะเลี่ยน เวลาใช้งานไปแล้วนะครับ เราต้องดูแลนะครับ เบื้องต้นคือปัตตะเลี่ยนเนี่ย มันฟัน ปัตตะเลี่ยนจะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับ เสียดสีกันนะครับ เวลาทำงานทีนี้ เราดูแลเบื้องต้นนะครับ ก็คือการ หยอดน้ำมันนั่นเองนะครับ น้ำมัน หยอดไปมันจะมีประโยชน์ยังไง น้ำมันหยอดเข้าไปก็จะทำให้มีการลื่นไหลในการเสียดสี ลดการสึกหรอนะครับ ลดความร้อนนะครับแล้วก็ ทำให้ ฟันปัตตะเลี่ยนเราใช้ได้นานนะครับ แล้วก็มีความคมทนนะครับคมทนนานนะครับ ทีนี้ การบำรุงแลรักษาเบื้องต้นนะครับ ดูแลรักษาเบื้องต้นคือการหยอดน้ำมันนั่นเอง นี่คือน้ำมันนะครับ การหยอดน้ำมันเราต้อง หยอดน้ำมันใส นะเน้นนะครับเน้นนะครับ น้ำมันใส น้ำมันใสนี้นะครับ จะทำให้ ปัตตะเลี่ยนของเราครับ ไม่อืด ไม่ฝืดนะครับ จะคล่องแคล่วนะครับ คล่องในการ เวียงฟันนะครับ ในการหยอดนะครับ นี้เราต้องเน้น น้ำมันใสนะครับน้ำมันหยอดใส น้ำมันหยอดจักรนะครับ แต่เอาแบบชนิดใสมากนะครับ นี่คือผมเตรียมมาแล้วนะครับ แบบนี้ ทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องว่า เวลาใช้งานไปแล้วถ้าไม่หยอดน้ำมันได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าเครื่อง ฟันปัตตะเลี่ยนของเราจะสึกหรอเร็วขึ้นนะครับ เราต้องหยอดนะครับ ระยะในเวลาในการหยอดแต่ละครั้งครับ ผมจะใช้เวลานะครับ สมมติว่าเราเริ่มทำงานนะครับ เราเริ่มทำงานเราก็มาหยอดก่อนนะครับ หยอดก่อน การหยอดเราก็ หยอดเอียงนิดหน่อยนะครับ เอียงนิดหน่อยนะครับ1หยดถึง2หยดนะครับ แล้วเอียงด้านนี้อีกนะครับ นะครับทีนี้หยอดตรงกลางนะครับ หยอดตรงกลาง ทีนี้เราก็เดินเครื่องนะครับ เดินเครื่องนะครับ เราก็ตะแคง ซ้ายตะแคงขวานะครับเดินเครื่องทีนี้เราก็ ก่อนจะใช้งานเราก็เอาผ้าเช็ดก่อนนะครับ หรือจะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับเช็ด ในกรณีที่เราไม่ได้รองฟันนะครับการขึ้นทรงเดี๋ยวจะเปื้อนลูกค้านะครับเราก็เช็ดออกก่อนทีนี้เราก็ไถขึ้นทรงเลยนะครับนี่คือวิธีการหยอดของผมนะครับ ทีนี้ ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ในการหยอดแต่ละครั้ง ในช่วงเราทำงานนะครับในช่วงเดินทำงานนะครับ ผมจะใช้เวลาในการหยอดแต่ละครั้งครับ เรานับครั้งแรกแล้วนะครับครั้งแรกทีนี้ครั้งที่2ให้นับเวลาไปเลยนะครับ5 ถึง 8 นาทีเราก็หยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ5 ถึง 8 นาทีหยอดอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับปัตเตอร์เลียนจะ ร้อนเร็วนะครับแล้วก็สึกหรอเร็วนะครับแล้วก็ตัดผม จะไม่ดีที่ควรนะครับนะครับความคล่องตัว ในตัวฟันปัตเตอร์เลียนจะไม่คล่องตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหยอดนะครับ ทุกๆ5 ถึง 8 นาทีต้องหยอดครั้งหนึ่งและทำงานต่อนะครับ ปัตเตอร์เลียนถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินเครื่องทิ้งไว้นะครับ สมมติว่าเราตัดขึ้นไป เวลาจะ เราทำตัวอื่นแทนนะครับเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผมปิดเครื่องแล้วก็ปัดเศษผมเศษอะไรออกแล้วก็มาหยอดใหม่นะครับ เวลาเราจะ เริ่มทำงานใหม่เราหยอดทุกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆนะ ทำให้เคยชินนะครับปัตเตอร์เลียนของเรานะครับจะได้ใช้คงทนนานยิ่งขึ้นและก็ทำงานสะดวกนะความคมก็ยัง อยู่ได้นานกับเรานะครับ คลิปนี้ก็ มีวิธีการใช้ปัตเตอร์เลียนและก็การหยอดน้ำมันปัตเตอร์เลียนนะครับ ให้ใช้ได้นานนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ